บันทึกการต่อต้านรัฐประหารในพม่าวันที่ 15 ตุลาคม 2565 ภูมิภาคชาติพันธุ์ ในพื้นที่กะเรนนีกองกำลังของรัฐบาลทหารในโมบายได้เปิดฉากยิงใส่ผู้สัญจรไปมาบนถนนเมื่อวานนี้โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน พวกเขาได้รับบาดเจ็บพลเรือนคนหนึ่งบนรถจักรยานยนต์ซึ่งติดอยู่ใต้กองไฟ กองกำลังป้องกันชาวกะเหรี่ยงเข้ามาใกล้ ไล่ออกและช่วยเหลือพลเรือนที่ได้รับบาดเจ็บ ขณะเดียวกันนักโทษการเมืองคนที่ 7 ถูกสังหารในการควบคุมตัวของคณะรัฐบาลทหารในเรือนจำลอยก่อ บางคนเสียชีวิตจากการทรมานแต่ชายหนุ่มคนนี้ถูกฆ่าตายเมื่อวานนี้เนื่องจากการปฏิเสธการรักษาพยาบาล ในอำเภอดูทาทูอำเภอ kawthoolei (เมืองไจโตบนแผนที่พม่า) มีวิดีโอกล้องวงจรปิดปรากฏให้เห็นชัดเจนว่ากองทหารของรัฐบาลทหารยิงแม่ที่ศีรษะและพลเรือนคนอื่นๆเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่เจดีย์ใจทีโยหลังจากกลุ่ม PDF ยิงใส่ทหารกองทหารหันหลังและยิงผู้หญิง 3 คนเสียชีวิตรวมถึงคนหนึ่งที่จับมือลูกชายตัวน้อยของเธอและบาดเจ็บอีก 13 คนในวิดีโอมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งรีบคว้าเด็กชายและพาเขาไปอย่างปลอดภัยรัฐบาลทหารฟ้องสำนักข่าวสองแห่งคือ BBC เบอร์เมเซ่และเดอะอิรวัตดีสำหรับการรายงานสิ่งที่เกิดขึ้น มันพยายามที่จะตำหนิการเสียชีวิตของพลเรือนใน PDF แม้ว่ารัฐบาลเผด็จการทหารจะได้รับคำตัดสินที่ดีในศาลจิงโจ้ แต่สื่อเหล่านี้ก็อยู่ไกลเกินเอื้อม ในอีกปฏิกิริยาหนึ่งต่อความอับอายที่เจดีย์ใจทีโย รัฐบาลทหารได้ส่งกองกำลังเพิ่มเติมจากกว่าทางทิศตะวันตกและเมียวดีทางทิศตะวันออกเมื่อวานมีขบวนรถ 24 คันมาจากทางป่าอันและเมียวดีแต่ถูกกองทัพกะเหรี่ยงโจมตีก่อนจะมาถึง ฝ่าย PDF ชาวกะเหรี่ยงและพันธมิตรได้ระเบิดรถกระบะ2คันของขบวนรถหนึ่งถูกทำลายอย่างสมบูรณ์พร้อมกับทหารทั้ง 6 คนอยู่ข้างในผู้เสียชีวิตรายอื่นๆยังไม่ได้รับการประเมินแล้ววันนี้ที่ทำการตำรวจเดียวกันที่ใจทีโยถูกโดรนทิ้งระเบิดและกองทหารก็เริ่มยิงกันอย่างดุเดือดอีกครั้งพลเรือนทั้งหมดหนีออกจากพื้นที่ผู้เสียชีวิตจากการโจมตีด้วยโดรนในวันนี้ยังไม่ได้รับรายงานกองทัพขฉินยิงที่ด่านตรวจสะพานของรัฐบาลในเมืองชิปวีเมื่อเช้านี้ส่งผลให้ทหารเสียชีวิต2นายบาดเจ็บ1นาย ทหารพลัดถิ่นตำรวจเผด็จการทหาร2นายจากกองพันโมนี่ว่าแปรพักไปยังยินแหม่ปิ้น PDF เมื่อเดือนที่แล้วพร้อมอาวุธครบชุดแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้จนถึงขณะนี้เนื่องจากความกังวลด้านความปลอดภัยในช่วงเดือนนั้นพวกเขาได้ต่อสู้เคียงข้างกับ PDF การรณรงค์ก่อการร้ายหมู่บ้านเผือกเอิร์ธทหาร 80 นายเข้าโจมตีหมู่บ้านดันไตในยามเช้าตรู่ในเมืองบูตาลินในเขตสเกอิงทำให้เกิดความตื่นตระหนกและกระตุ้นให้ผู้อยู่อาศัยต้องบินหนีอย่างกระทันหันฝ่าย PDF ในพื้นที่ช่วยให้ผู้สูงอายุออกไปได้แต่หญิงชราคนหนึ่งเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายและทหาร PDF 2 นายถูกสังหารโดยกลุ่มปืนเผด็จการขณะที่พวกเขากำลังช่วยเหลือและอีกคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บวันนี้ในเมืองชะอุงกองทหารโจมตีหมู่บ้านพลเรือนของ HMN โชซินเนียและแมททีท่าด้วยปืนครกและปืนไรเฟิลผู้หญิงได้รับบาดเจ็บสาหัส กองกำลังป้องกันประชาชน PDFs ในเขตสากายฝ่าย PDF ในเมืองโมนีว่าได้โจมตีเรือทหารของรัฐบาลทหารสองลำด้วยระเบิดจรวดในแม่น้ำชินวายเมื่อวานนี้ วิดีโอแสดงให้เห็นจรวดที่พุ่งชนเรือลำหนึ่งที่ตลิ่ง แต่ยังไม่ทราบความเสียหายก่อนหน้านี้ทหารสองนายบนเรือลำนี้เสียชีวิตจากการยิง PDF จากริมฝั่งแม่น้ำโมนีว่า PDF อีกฝ่ายหนึ่งระเบิดรถบรรทุกทหารเมื่อวานนี้ สังหารทหาร 8 นายในเมืองกินอูรวมเป้าหมายของรัฐบาลเผด็จการทหารที่ทิ้งระเบิดด้วยโดรนใน PDF ในใจกลางเมืองรวมถึงสำนักงานผู้บัญชาการทหารและกองทหารที่รูปปั้นกลาง ในขณะเดียวกันในเมืองมินมูโดรน PDF ได้ทิ้งระเบิดในหมู่ทหาร 7 นายที่ดูแลสาขาในพื้นที่ของเมียนมาอีโคโนมิกแบงก์เมื่อวานนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บบางส่วนจากนั้นทหารก็เปิดเครื่องรบกวนทำให้ PDF สูญเสียการควบคุมโดรนแอร์ละมันก็พังช้างกำลังบรรทุกเสบียงสำหรับฝ่าย PDF ในเมืองยินมาปินในช่วงฤดูฝนซึ่งถนนมีโคลนมากเกินไปสำหรับรถยนต์ ช้างมาจากอุทยานแห่งชาติอลองทอฟกทาป้าซึ่งเจ้าหน้าที่อุทยานได้เข้าร่วมขบวนการไม่เชื่อฟังพลเรือนและกำลังให้ความช่วยเหลือในการทำสงครามเบื้องหลัง ช้างจะไม่ถูกนำเข้าสู่เขตความขัดแย้ง ในเมืองมาเกวหัวหน้าตำรวจจราจรของรัฐบาลทหารซึ่งรับผิดชอบในการล่วงละเมิดและขู่กรรโชกผู้ขับขี่รถยนต์และการยิงเยาวชนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ถูกลอบสังหารในที่ทำงานของเขาเมื่อคืนนี้ การโจมตีในพื้นที่ศูนย์กลางดังกล่าวชี้ให้เห็นว่าบุคลากรของรัฐบาลทหารไม่ปลอดภัยทุกที่ในขณะนี้ สงครามเมือง ในย่างกุ้งเมื่อคืนนี้ฝ่าย PDF ได้ยิงขีปนาวุธกระแทก 107 มิลลิเมตรจำนวน 3 ลูกเข้าไปในศูนย์ซ่อมเครื่องบินของรัฐบาลทหารที่สนามบินมิงกาลาดอนโดยมุ่งเป้าไปที่สำนักงานใหญ่ที่พวกเขาได้รับขีปนาวุธเหล่านี้จะไม่ถูกเปิดเผย
Don't forget subscribe, like, share.